โอ้ลืมเช็คแรมตอนนี้เดี๋ยวไปเอาเช็คแรมกันนะครับ
ทุกคนครับ ผมจะกลับบ้าน อีกแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมาดูเจ อัพคลิปวันนี้นะครับ อัพอีกทีหนึ่งปีถัดไป ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือ lighting sensor นะฮะ ไฟติดในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ไฟดับ ในเวลากลางวันครับผมจะไปติดที่ทุ่งนานะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ
และทุกคนครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเรานะฮะนี่คือเซ็นเซอร์และนี่คืออุปกรณ์ต่อพ่วงส่วนนี้คือขาตั้งกล้องครับทุกคน ซึ่งผมได้เตรียมมานะฮะแต่ว่ามีแค่ตัวนี้ไม่มีตัวคีบโทรศัพท์
แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับ เรามีขาตั้งกล้องของเรา
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่
ทุกคนครับนี่คือเซ็นเซอร์ของเรานะครับตัวนี้ นะฮะทุกคนก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาติดตั้งกันที่ คอกหมู คอกหมูของเฮานี่แหละนะครับแล้วก็คอกวัวนะครับคอกวัวจะอยู่ฝั่งทางโน้นส่วนคอกหมูจะอยู่ตรงนี้ นะครับอุปกรณ์เราจะมีนี่ครับอุปกรณ์ต่อเชื่อมนะครับเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็
เช็คแลมป์ อันนี้เช็คแลมป์ครับ เอาไว้เช็คว่าสายไฟที่เราจะทำมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อความปลอดภัย อุปกรณ์ตัดต่อสายไฟนะครับ กรรไกร อันนี้ไม่ควรนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ แบบนี้นะครับ ไปติดตั้งกันครับ อันดับแรกตอนนี้สิ่งที่เรามองเห็นนะครับ สวิตช์ต่างๆ หลอดไฟสายไฟต่างๆ เราก็จะดูก่อนว่าหลอดที่เราจะใส่นะครับคือหลอดไหนบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นหลอดนี้หลอดเดียวนะฮะสายก็คือสายนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนเป็นลายตัวไหนเป็นนิวตันก็จะต้องดูอีกที ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่คอกหมูนะฮะเหลือคอกวัวนะครับจะติดตั้งเป็นพรุ่งนี้นะครับช่วงสายๆแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนที่ทดสอบนะครับว่ามันจะทำงานยังไงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับจะให้คุณแม่นะครับถ่ายให้เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับทุกคนที่ผมจะมาติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่คอกวัวของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมของนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่ คอกวัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูที่ปลั๊กสวิตช์นะครับแล้วก็หลอดไฟว่าเราจะติดกันตรงไหนน่าจะเป็นตรงบริเวณนั้นครับตรงนั้นนะทุกคนมันจะมีรอยต่ออยู่เดี๋ยวจะไปแกะตรงนั้นแล้วก็ดูตัดไฟเดี๋ยวเราทำการเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไปติดโอ้ลืมเช็คแรมตัวนี้เดี๋ยวไปเอาเช็คแรมกันนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงนะฮะ เอาขึ้นเปิดสวิตช์ตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะจำลองการ ทำให้เซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับเราจะเอาอันนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งเซ็นเซอร์ของเราในวันนี้นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์ของเรานะครับสั่งซื้อจาก Lazada นะครับเออใช่ไหมวะ Lazada หรือ Shopee นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับตรง description ข้างล่างนะครับหรือว่าสามารถไปค้นหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปค้นหานะครับเอามาติดตั้งกันดูนะครับง่ายๆไม่ยากนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพาไปติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับที่ทุ่งนานะฮะก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคอกหมูและคอกวัวนะครับตอนนี้อาจจะเห็นชุดเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าบรรยากาศร้อน นะฮะก็เลยไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับหรือกดติดตามให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แม่บอกว่าคนที่ถ่ายคลิปให้คือแม่ไม่บอกหน่อยว่างั้นนะครับ <laughs> ตากล้องของเราครับคุณแม่